50 sub เย้ เย้เราได้ 50 sub แล้ว guys ไม่ได้อัปโหลดวิดีโอนาน อยากรู้ไหมทำไมผมถึงไม่อัปโหลดนาน คือมันมีอย่างหนึ่งที่เรียกว่าเพื่อน แล้วเพื่อนผม มันจะเรียกว่าเพื่อนได้ไหมเนี่ย เขาดูช่องผม เขาติดตามช่องผมตลอด และเหตุผลที่ผมไม่ได้โพสต์วิดีโอมานาน เพราะว่าเขากำลังเลื้อนใส่ผมอยู่ เขาดูทุกวิดีโอที่ผมอัปโหลด แล้วเขาก็พูดถึงวิดีโอนั้น แล้วเขาก็เอามาล้อเลียนผม ก็เลยไม่มั่นใจว่าจะทำ YouTube ต่อได้หรือเปล่า ตอนนี้ผมมั่นใจว่าคอนเทนต์ผมจะก้าวต่อไป เพราะว่าผมมี 50 sub ผมก็มีกำลังใจ ขอบคุณสำหรับ 50 sub นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะอัปโหลดวิดีโอดูนะครับ